ได้ฟังทัศนคติของน้องแอนอรดีแล้วเนาะค่ะ เอ่อ มื้อนี้ก็ได้ติดตามเบิ่งน้องแอนอรดีเนาะ แล้วก็ได้ฟังทัศนคติของน้องแอนอรดีที่เพิ่น อ่า เป็นไอ้ที่เพิ่นได้กำเนิดขึ้นมา อ่า เป็นแอนอรดีเท่าทุกมื้อนี้ แล้วก็เป็นดาราหมอลำศิลปินที่โด่งดังเพราะทุกมื้อนี้ ก็เพราะอิหยัง อ่า น้องแอนเพิ่นว่าจั่งซี้ แอนอรดีก็เกิดมาจาก อ่า โลกในโลกของโซเชียลแม่นค่ะ ถ้าเล่นให้เป็นอยู่ให้เป็นเนาะกับโลกโซเชียลเนี่ย มันก็สิดีกับทุกคนนั่นแหละค่ะ อ่า ถ้ารู้จักบ่ว่าสิ่งใดเนาะบ่ว่าบ่ว่าสิ่งใดที่เรารู้จักใช้รู้จักเฮ็ดรู้จักทำ มันก็จะเกิดสิ่งดีๆขึ้นมา เหมือนที่น้องแอนอรดีเกิด อ่า มาจาก อ่า หมอลำที่จากโลกโซเชียลที่น้องแอนเพิ่นเฮ็ดมา อ่า ลำมาปัจจุบันนี้เนาะ อ่า ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบน่าชื่นชม น่าชื่น อ่า ชื่นชอบนะในการที่เพิ่นบ่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยัง เพิ่นสิทำอิหยัง น้องแอนอรดีนี่ก็คือด้วยความตั้งใจทุกอย่าง อ่า เบิ่งจาก
สวัสดีค่ะ แอนอรดีค่ะ
เบิ่ง เบิ่งจาก อ่า เพิ่นก็เบิ่งจาก อ่า ทุกหลายๆอย่าง หลายๆเรื่อง หลายๆเหตุการณ์ เบิ่งศิลปิน อ่า ดู ดูจากศิลปินนักร้อง ดูจากศิล เอ่อ ศิลปินดารา อ่า ดารา น้องแอนเพิ่นก็เบิ่งมาเบิด แล้วก็เอามาปรับ เอามาปรับลุค เอามาปรับนี่ให้มัน มันเข้า ขอดสอดคล้องกับยุคใหม่หั้นเถาะ อ่า พัฒนาเพื่อให้มัน อ่า เข้ากับยุคใหม่ๆใน ในปัจจุบันนี้ ใน ในการแต่งหน้า ในการทำผม อ่า สมัยก่อนนี่หมอลำนี่ก็สิบ่ค่อยมีแบบสตุงสติงเนาะค่ะเนาะ สิบ่ค่อยมีแบบสติงให้เราได้แบบเต้นมากๆ คือก็สิ สิ สิลำเรื่องต่อกลอนให้เราเบิ่งจนว่าสอดแจ้ง แล้วอย่างหมอลำซิ่งก็อีบ่ค่อย เอ่อ คือสิบ่ค่อยนี่ปานนี้นะ บ่ค่อยซิ่งคักปานนี้ อ่า มันก็สิมีลำ ลำ ลำ อ่า ลำให้เราเบิ่งหลายจั่งซี้นะ หมอลำกลอนก็คือกัน คือสิลำอย่างเดียว แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีให้เราได้เดิดได้ซิ่งได้หยังหลาย หลายแบบ หลายรูปแบบ เพราะว่า เอ่ มันเป็นยุคยุคโลกโซเชียลเนาะค่ะก็ต้องเอามาพัฒนาอ่าพัฒนาให้แบบแฟนคลับ Fc รุ่นใหม่นี่ คือจะได้ติดตามเบิ่งได้ติดตามชมนะเหมือนที่น้องแอนอรดีเพิ่นเว้าเนี่ยว่าคือเพิ่นกำเนิดมาจากโลกโซเชียลอย่างที่เฮาเห็นเห็นกันเนาะเดี๋ยวฟังคำเว้าจากน้องแอนอรดีกันนะคะว่าแอนอรดีกำเนิดมาแบบไหนอะไรยังไงเนาะที่มาเป็นแอนอรดีได้ทุกวันนี้อ่าเนาะฟังเด้อจ้ะ ทัศนคติเนาะ
แอนอรดีเนี่ยก็มาจากโซเชียลเหมือนกัน ในช่วงนั้นตั้งแต่แบบมี Facebook ใหม่ๆก็ขยันแบบโพสต์รูปโพสต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยคือมามามาเริ่มคนที่รู้จักลืมพูดซิจริงๆเนี่ยก็คือแบบ TikTok เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันไม่ใช่แค่แค่กลุ่มคนเล็กๆที่เขาฟังหมอลำแล้วแหละมันน่าจะขยายไปมากกว่านั้นแล้วแล้วก็เป็นเพลงที่เออมันน่ารักแล้วก็อีกอย่างคือท่าเต้นมันเต้นง่ายอะไรอย่างเงี้ย แดงกว่านี้ไปปัดแก้มอีกผมแบบคือไม่ได้อะไรเงี้ยปกติหมอลำเขาจะแบบเขาจะเขาเขาจะยกสูงแล้วก็จะใส่มงกุฎใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะคือมันไม่เหมาะนะมันไม่เหมาะกับหมอลำอะไรเงี้ยแต่แอนก็พยายามแบบดื้อดื้อที่จะแบบทำให้เขาเห็นว่าที่มันได้สิแม่มันมันมันต้องได้เพราะว่ามันสวยของคนเรามันไม่เหมือนกันอะแล้วยิ่งเราเป็นคนรุ่นใหม่อะเราจะทำให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วอะการเซลฟี่หน้าเวทีเอาโทรศัพท์เซลฟี่เนี่ยคือเป็นแอนเลยนะการถ่ายรูปกับแฟนคลับมันเป็นการประชาสัมพันธ์อย่างหนึ่งไปในตัวถ้าสมมติว่าเขามีรูปคู่กับเราเขาจะโพสต์มันกระจายไปเรื่อยๆค่ะแล้วมันทำให้คนรู้จักแอนมากขึ้นจริงๆแอนเป็นคนรุ่นใหม่แอนเป็นคนรุ่นใหม่ที่แอนเติบโตมากับโซเชียลแอนเลยตั้งแต่สมัยโซเชียลแคมตั้งแต่สมัยไฮไฟตั้งแต่สมัย
เห็นแล้วเนาะทุกคนก็สิได้อ่าฟังน้องแอนเพิ่นเว้าให้ฟังแล้วได้ยินแล้วเนาะค่ะ น้องแอนเพิ่นเป็นคนรุ่นใหม่อ่าเติบโตมาจากโซเชียลนะคือ เพิ่นก็อยากพัฒนาเนาะพัฒนาแบบตัวเองให้มันแบบให้มันดีให้มันเลิศให้แฟนคลับ Fc นี่คือได้พึงพอใจอ่าได้พึงพอใจแล้วอยากทำให้แฟนคลับ Fc นี่มีความสุขอ่ามีความสุขอ่าอยากให้ทุกคนมีความสุขสะเทาะน้องแอนเพิ่นก็พยายามพัฒนาตัวเองอ่าฟังอีกนิดนึง
ที่มี Facebook ใหม่ๆตรงนี้มันสามารถเป็นอีกช่องทางที่จะประชาสัมพันธ์ตัวเองแล้วก็เป็นกระบอกเสียงในหลายๆเรื่องแล้วมันต้องนำเสนอในทิศทางที่ดีด้วยนะ อ่าสวัสดีค่ะแอนอรดี
น่ะเห็นบ่ค่ะ อ่ะมันมันคือมันเป็น โลกโซเชียลเนี่ย คือมันจะแรงเนาะซุมื้อนี้เนาะค่ะ อ้าว คือแต่ละคนไปชมศิลปิน ไปชมการแสดงของน้องแอนอรดี ทุกคนก็อยากให้ อ่า น้องแอนอรดีถ่ายเซลฟี่ให้ ถ่ายรูปของเจ้าของให้ติดกับน้องแอนอรดีจั่งซี้ มันก็เป็นเรื่องที่ว่า เป็นผลดีเพื่อกระจายให้แฟนคลับ Fc หลายๆผู้หลายคนที่ยังบ่เคยเห็นน้องแอนอรดี ก็จะได้เห็นจาก เอ่อ อ่า พ่อแม่แฟนคลับ Fc หลายคู่หลายคนที่มีเพื่อนมีพี่มีน้อง ก็จะได้กระจายกันออกไปจั่งซี้นะ นี่ล่ะ มัน มันเป็นเหตุผลที่น้องแอนอรดีคือเพิ่นถึงบอกว่าเพิ่นเติบโตมาจากโลกโซเชียล แล้วก็ แฟนคลับ Fc ก็ เป็นผู้ที่ อ่า เป็นพลังให้กับน้องแอนอรดีได้อย่างมากมายจั่งซี้นะ คือโทรศัพท์แต่ละเครื่อง อ่า ก็ แต่ละคนเนาะมันก็บ่มีแค่ว่า เรามีหมู่กี่คนกี่คนกี่คน มันก็สามารถสานต่อไปถึงถึงกันได้จั่งซี้นะ นี่ล่ะ มันเป็นที่น้องแอนอรดีเพิ่นก็เลยอยากเอามาเว้าให้แฟนคลับ Fc ผู้น่ารักหลายผู้หลายคนได้ฟังได้รู้ได้เห็นนำกัน ในการที่น้องแอนอรดีเพิ่นบอกว่าเพิ่นเติบโตมาจากโลกโซเช่นกันเนาะ อ่า ก่อนสิมีโลกโซเชียลเพิ่นก็ อยู่ในคณะหมอลำแบบฝึกฝนตัวเองอิหยังตัวเองหลายๆรูปแบบเนาะ จนมาเติบโตเป็นแอนอรดีแบนด์และก็แอนอรดีใจเกินร้อยเท่าทุกมื้อนี้เนาะ เอามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ Fc ผู้น่ารักฟังส่ำนี้มื้อขออนุญาตลาไปก่อนเด้อจ้ะสวัสดีจ้า